นี่นะครับวิธีติดตั้ง Paddle Shift นะครับ สินค้าที่ได้ก็นี่ตัวนี้ นี่จะคือ Paddle Shift นะ มีชิปบวกชิปลบโอเคแล้วก็ปลั๊กตัวนี้นะครับ ส่วนปลั๊กตรงนี้ที่เสียบกับตัว Paddle Shift นะครับจะเป็นขาแยกเนาะกับตัว Y socket อันนี้ใช้เกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับ Revo Fortuner ปี 2015 ขึ้นมาใช้ได้หมดเลยนะครับ กับพวงมาลัยเดิม โอเคเนาะอันนี้จะเป็นปลั๊กที่เสียบกับ Paddle Shift ตรงนี้ พอเสียบแล้วไปเรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้ปลั๊ก Paddle Shift กับตัวปลั๊กตัวเมียที่ให้ไปที่ต้องซื้อเพิ่มอันนี้ซื้อเพิ่มนะ หรือว่ารถท่านใดที่มีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องใช้ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับผม รถท่านใดที่มีอยู่แล้วนะ โอเค มันจะมีหลายรุ่นบางรุ่นมีบางรุ่นไม่มี อันนี้ผมตอบไม่ได้ต้องดูในรถท่านนะครับผม แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่ไม่มี ก็ให้เดินสายตามนี้นะ มันจะมีให้มา 3 สาย สายสีชมพู สาย9เสียบเข้ากับพินที่ 7 ที่ 7 ก็คือตรงปลั๊กนี้นะ ปลั๊กนี้คือปลั๊ก 12 พิน ตรงนี้เนาะ พินที่ 7 คือนับจากขวาไปซ้าย ขวาบนคือ 1 ขวาบนคือ 1 ซ้ายคือ 6 พินที่ 7 อยู่ตรงนี้ โอเค เสียบไปเลย ต้องเสียบกับปลั๊กนะครับผม การเสียบการกระดกปลั๊กตัวกั้นปลั๊กออกอันเนี้ยหาดูได้ใน YouTube เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ส่วนสายสองสายที่เหลือก็คือเขียวอ่อนกับตัวสีขาวนะครับผม อันนี้ทางร้านจะมีไวริ่งไปให้ลูกค้าทุกท่านเนาะที่ซื้อไปแต่ลูกค้าต้องแจ้งก่อนนะว่ารถปีไหนต้องการทำอะไรบางท่านอยากเกียร์ธรรมดาอยากจะทำเป็น Eco Power Mode หรือว่าเป็นเกียร์ออโต้จะเป็นเต็มระบบก็คือ Shift Up Shift Down ตามเกียร์ S นะครับผมอันนี้ก็สามารถติดตั้งได้มาต่อกัน ก็คือสีเขียวอ่อน ไปช่องที่ 6 เสียบกับช่องที่ 6 นะ ช่องที่ 6 ก็นับ 1 2 3 4 5 6 ช่องที่ 6 ก็คือซ้ายบนโอเค เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับพอเสียบเสร็จแล้วได้ตามนี้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นสำหรับปลั๊ก Y socket ของเกียร์ออโต้นะครับ ที่ต้องซื้อเพิ่มเนาะจะเป็นปลั๊ก Y socket ตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ปลั๊กฝั่งซ้ายมือนี้ เราเอาไป เสียบ Y กับตัวปลั๊กของเกียร์ ออโต้เดิมที่ติดรถของท่านอยู่แล้ว ส่วนปลาย2เส้นนี้พร้อมพิน เราจะเสียบกับปลั๊กใต้สไปรัลบริเวณนี้ คือปลั๊ก 14 พินใต้สไปรัล ปลั๊ก2เส้นนี้นะครับ เราจะเสียบช่องไหนก็คือสีเขียว เราจะเสียบช่องที่ 7 ครับผม ครับ 1 2 4 5 6 7โอเค สีเขียวช่องนี้ สีดำช่อง 14โอเค อันนี้ต้องลูกค้าต้องไปเสียบในปลั๊กนะผมอย่าเสียบอย่างนี้นะ คือของรถท่านมันจะมีปลั๊กอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้มีปลั๊กมาให้ดู อันนี้คือการสาธิตวิธีติดตั้งเบื้องต้นเนาะ เราส่วนปลั๊ก Y ก็จะมาที่ตรงนี้ ก็เสียบอันนี้คือเสียบได้เลย แต่อันนี้ผมเทสให้ดูว่า มันตรงกันไหม shift up กับ shift down เนาะ จะได้ test ให้ส่งให้ลูกค้าเลยทีเดียว อันนี้คือกาว ผมก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือสีเขียวเนาะ เป็น shift down ก็เป็น เกียร์ลงลงเกียร์อะฮะ พอเรากดปึ๊บ ก็จะขึ้นโอเค สวิตช์ทำงานใช้งานได้ปกติครับ แล้วก็ shift up นะครับผม สีดำ โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับ สงสัยตรงไหนถ้าลูกค้าสั่งไปแล้วติดตั้งไม่เป็นทางร้านมีบริการติดตั้งนะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้ครับ